อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องของเกณฑ์ในการตัดสินว่าเหตุการณ์ไม่น่าจะเกิดขึ้นกันนะครับ ที่เราพูดว่าเกณฑ์เท่าไหร่ถึงจะตัดสินว่า null hypothesis นั้นไม่น่าจะเป็นจริงนะครับ ในตัวอย่างที่ผ่านมาเราตั้งไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เกณฑ์นี้เนี่ยเราจะเรียกว่าระดับนัยสำคัญทางสถิตินะครับ หรือว่า significant level นะครับ บางครั้งเราจะใช้คำว่าค่า alpha นะครับ alpha level นั่นเองนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนจาก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ หรือระดับนัยสำคัญอื่นๆ ตามที่คุณจะพิจารณาได้นะครับ แต่หากว่าเราเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับขึ้นมา จะทำให้โอกาสในการปฏิเสธ null hypothesis นั้นมีมากขึ้นนะครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียนะครับ แล้วผมจะกล่าวถัดไปนะครับในความผิดในหัวข้อความผิดพลาดในการตัดสินนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นการเจอคะแนนที่ห่างจากค่าเฉลี่ยมากขนาดนี้ขนาดนี้เท่ากับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ หากตัดด้วย สิบเปอร์เซ็นต์นั้น หรือ alpha เท่ากับ จุดหนึ่งศูนย์ เราก็จะปฏิเสธ null hypothesis นะครับ แต่ว่าเราตัดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จะไม่สามารถปฏิเสธ null hypothesis ได้นะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ ชื่อใช้ว่า p value นะครับ p value คือโอกาสที่เจอคะแนนห่างจากค่าเฉลี่ยมากขนาดนี้นั่นเองนะครับ ก็คือไอตัวที่เราคำนวณคำนวณมันนั่นแหละนะครับ เราเรียกว่า p value นะครับ เราอาจจะเรียกอาจอาจจะเรียกว่าความแปลกหรือค่าสุดขีดของเหตุการณ์นะครับ ถ้าเหตุการณ์นั้นถูกสุ่มออกมาจากการกระจายของ null hypothesis นะครับ ก็คือยกตัวอย่างเช่น โอกาสที่เจอคนไทยที่ห่างจากค่าเฉลี่ยเทียบเท่าหรือมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนั้นมี หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์นะครับ p value นะครับก็คือ จุดศูนย์หนึ่งสองหก นะครับ หรือว่า หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ตรงนี้คำเป็นคำศัพท์ของมันนะครับ ในการตัดสินนะครับ เกณฑ์ว่าความแปลกของเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้ปฏิเสธ null hypothesis ได้หรือไม่นะครับ เราก็จะดูจากว่า p value มันน้อยกว่าระดับนัยสำคัญหรือ alpha level หรือไม่นะครับ ถ้า p น้อยกว่าหรือเท่ากับ alpha นะครับ เราก็ reject null hypothesis นั่นเองนะครับ แล้วก็ p มากกว่า alpha แล้วก็ fail to reject null hypothesis นะครับ ตัวอย่างนะครับ หากเราใช้ข้อนี้ในการตัดสินแบบทางเดียวนะครับ ก็คือพนักงานฝึกอบรมนะครับ ต้องการทดสอบว่าประสิทธิภาพของการฝึกเขานะครับ สามารถเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ได้หรือเปล่านะครับ พนักงานคนนี้นะครับพบว่าได้คะแนนความคิดสร้างสรรค์เท่ากับ แปดสิบ คะแนนนะครับ สมมติฐานก็บอกว่าคนนี้เนี่ยจะน่าจะมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าปกตินะครับ สมมุติว่าประชากรปกตินะมีการกระจายเป็นโค้งปกติมิวเท่ากับ หกสิบ คะแนน ซิกมาเท่ากับ สิบสอง คะแนนนะครับ มิวก็คือค่าเฉลี่ยของประชากร ซิกมาก็คือ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรนั่นเองนะครับ คำถามก็คือ โอกาสที่จะเจอคนปกติมีคะแนนความคิดสร้างสรรค์มากขนาดนี้มีสักเท่าไหร่ มีสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ตั้ง เอช ศูนย์ มิวน้อยกว่าเท่ากับ หกสิบ นะครับ แล้วก็ เอช หนึ่ง มิวมากกว่า หกสิบ นะครับ แล้วก็วาดภาพประชากรปกติออกมาที่มิวเท่ากับ หกสิบ นะครับ พบภาพดังนี้นะครับ หกสิบ คะแนน มีการกระจายเป็นโค้งปกตินะครับ เราก็หาโอกาสที่จะเจอคะแนนสูงกว่า แปดสิบ นะครับ แปดสิบ หรือเทียบเท่าเนี่ยสักเท่าไหร่นะครับ เราแปลง แปดสิบ คะแนนก็จะเป็น Z score เท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ แล้วโอกาสได้เจอพื้นที่สีเทาเท่ากับ จุดศูนย์สี่แปด นะครับ หรือ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง จุดศูนย์สี่แปด นั้นมันน้อยกว่า alpha level นะครับ เท่ากับ จุดศูนย์ห้า ดังนั้นเรา reject null hypothesis แล้วพูดว่าพนักงานที่ผ่านการฝึกอบรมนั้นมีคะแนนความคิดสร้างสรรค์สูงกว่าคนทั่วไปนั่นเองนะครับ แต่หากตัวอย่างนี้นะครับมาตัดสินแบบสองทางนะครับ สมมติฐานก็คือ คนนี้น่าจะมีความคิดสร้างสรรค์แตกต่างจากปกตินะครับ ซึ่งหมายความว่าการฝึกอบรมอาจจะทำให้ความคิดสร้างสรรค์แย่ลงก็ได้หรือดีขึ้นก็ได้นะครับ ยิ่งฝึกยิ่ง ความคิดสร้างสรรค์แย่ลง มันก็เป็นไปได้นะครับ คือเรายิ่งฝึกไปเรายิ่งมีกรอบนะครับ ยิ่งมีกรอบทำให้ความคิดสร้างสรรค์เราน้อยลงนะครับ สมมุติว่านะครับประชากรมีการกระจายเป็นโค้งปกตินะครับ ประชากรของเออมีคะแนนความคิดสร้างสรรค์เป็นแบบนี้นะครับคำถามก็คือ โอกาสที่จะเจอคนปกติมีคะแนนความคิดสร้างสรรค์ห่างจากค่าเฉลี่ย มากขนาดนี้มีสักเท่าไหร่นะครับ สมมติฐานนะครับ เอช ศูนย์ มิวเท่ากับ หกสิบ นะครับ แล้วก็ เอช หนึ่ง มิวไม่เท่ากับ หกสิบ นั่นเองนะครับ เราก็วาดการวาดภาพการกระจายของประชากรปกตินะครับ ว่ามีคะแนนความคิดสร้างสรรค์ มีการกระจายแบบไหนนะครับ เป็นแบบนี้ เราก็หาโอกาสที่จะเจอคะแนนที่ห่างจากค่าเฉลี่ยมากขนาดนี้ หาโอกาสที่เจอคะแนนแปลกขนาดนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ แปดสิบ คะแนน เป็น Z score เท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด เป็นพื้นที่สีเทาหนึ่งข้างเท่ากับ จุดศูนย์สี่แปด มาสองข้างก็จะเป็น จุดศูนย์เก้าหก หรือว่า เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งจุดศูนย์เก้าหก อัลฟาเท่ากับจุดศูนย์ห้า P ย่อมมากกว่า alpha เราจึง fail to reject null hypothesis คือพูดว่าเราไม่สามารถสรุปได้ว่าพนักงานที่ผ่านการฝึกอบรมนั้น มีคะแนนความคิดสร้างสรรค์แตกต่างจากคนทั่วไปหรือไม่นะครับ เรามามองอีกมิติหนึ่งนะครับ การตัดสินนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องหาว่า p value นะครับ มันน้อยกว่า alpha level หรือไม่นะครับ เราไม่ต้องดูเกณฑ์อย่างนั้นเสมอไปนะครับ บางครั้งเราอาจจะมองพลิกด้านนะครับ แล้วพูดว่านะครับ ค่า C ตั้งแต่เท่าไหร่ หรือคะแนนดิบตั้งแต่เท่าไหร่เป็นต้นไปนะครับ ที่จะทำให้ค่า P นั้นน้อยกว่า alpha level นะครับ ดังนั้นค่า C นะครับที่นะครับที่ทำให้ที่อยู่จุดที่เท่ากับค่า alpha level เลยเนี่ยเราจะเรียกว่าจุดวิกฤตนะครับ คือค่า C ที่เป็น critical value นะครับ หรือว่าจุดวิกฤตนั้นจะแปลงค่าเป็นค่า P ได้เท่ากับค่า alpha พอดีนะครับ แต่บริเวณที่ P น้อยกว่า alpha นะครับ เราจะเรียกบริเวณทั้งหมดนั้นว่าเป็นบริเวณวิกฤตนะครับ หรือ critical region เรามาดูภาพกันดีกว่านะครับ สมมุตินะครับเราตั้งอัลฟาเท่ากับจุดศูนย์ห้าใช้การทดสอบ สอง ทางนะครับ แล้วก็แบ่งบริเวณพื้นที่แรงเงานะครับออกเป็น สอง ด้าน ด้านละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะได้จุดวิกฤตที่ หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดเก้าหก กับ หนึ่งจุดเก้าหก ดังภาพนี้นะครับ ก็คือเรามีพื้นที่แรงเงานี้นะครับ C เท่ากับลบ หนึ่งจุดเก้าหก อยู่ด้านซ้าย C เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าหก อยู่ด้านขวา ถ้าเราพบค่า C จากการทดสอบคะแนนของเราน้อยกว่าลบ หนึ่งจุดเก้าหก หรือมากกว่า หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ เราจะปฏิเสธสมมติฐานนะครับ เราบอกว่าเฮ้ยมันอยู่ในพื้นที่แรงเงา ซึ่งทำให้ P น้อยกว่า อัลฟานะครับ แล้วเราก็จะปฏิเสธสมมติฐานนะครับ ก็คือ ตรงนี้คือ critical value นะครับ คือจุดที่ p value เท่ากับ alpha level เท่ากับจุดศูนย์ห้าพอดี ในกรณี สอง ทางนะครับ critical region นะครับ คือพื้นที่แรงเงาทั้งสองด้าน ด้านละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือบริเวณที่ p น้อยกว่า alpha level นะครับ แล้วถ้าเกิดค่า c ที่เราเก็บเข้ามาเนี่ย มันตกอยู่ใน critical region เราก็จะปฏิเสธสมมติฐานนะครับ ปฏิเสธ null hypothesis นะครับ และจุดสีขาวบริเวณสีขาวตรงกลางนะครับ ก็คือบริเวณที่ p มากกว่า alpha นะครับ ซึ่งถ้าเกิดค่า c ที่เราเก็บข้อมูลมานั้นมันตกบริเวณนี้ เราจะ fail to reject null hypothesis นะครับ ทดสอบนะครับ ตั้งอัลฟาเท่ากับจุดศูนย์ห้าทางเดียวนะครับ จะได้บริเวณจุดวิกฤตที่ลบจุดหนึ่งหกสี่ห้า ถ้าเราใช้ฝั่งซ้ายเป็นหลัก แล้วก็ C เท่ากับ หนึ่งจุดหกสี่ห้า ถ้าเราใช้ฝั่งขวาเป็นหลักนะครับ ก็คือเราแบ่งบริเวณความแปลกนะครับ โดยการเทมันไปด้านเดียว ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือเป็นภาพทางซ้ายนะครับ หรือภาพทางขวา พื้นที่แรงเงาก็อยู่ด้านใดด้านหนึ่งแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือ critical value นะครับ critical value บริเวณ A จุดวิกฤตนะครับ จุดที่ P เท่ากับ alpha level นะครับ พื้นที่แรงเงาก็คือ critical region นะครับ ก็คือจุดที่ P น้อยกว่า alpha level นะครับ แล้วก็บริเวณใหญ่ๆนี้นะครับ คือบริเวณที่ P มากกว่า alpha level นั่นเองนะครับ ถ้าค่า C นะครับ หรือค่าของคะแนนดิบนั้นตกอยู่ใน critical region นะครับ แสดงว่าเราปฏิเสธ null hypothesis นะครับ แต่ถ้าเกิด C หรือคะแนนดิบนั้นตกอยู่นอก critical region นะครับ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แรงเงานะครับ เราจะบอกว่าเราไม่สามารถปฏิเสธ null hypothesis ได้นะครับ หรือว่า fail to reject fail to reject null hypothesis นะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าในการทดสอบทางเดียวนั้นนะครับ ค่าที่ห่างจากค่าเฉลี่ยมากๆนะครับ อาจจะไม่ได้รับการปฏิเสธ null hypothesis ก็ได้นะครับ หากอยู่ไม่ถูกข้างนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ถูกข้างแล้วนะครับ การจะทำให้มีโอกาสในการปฏิเสธสมมติฐานได้ปฏิเสธ null hypothesis มากกว่า สอง ทางนะครับ คือจากตัวอย่างนี้นะครับ ด้านบนเป็นทางเดียว ด้านล่างเป็น สอง ทางนะครับ สังเกตเส้นสีเหลืองนะครับ มันอยู่ในบริเวณวิกฤตนะครับ ในทางเดียวเรา reject null hypothesis นะครับ แต่อยู่นอกบริเวณวิกฤตนะครับ ใน สอง ทางก็คือเรา fail to reject นั่นเองนะครับ ตัวอย่างนะครับ ให้นักเรียนผ่านคอร์สอัจฉริยะระดับโลกเนี่ยครับ เราพบว่านักเรียนที่ผ่านคอร์สนี้คนหนึ่งเนี่ยได้ ไอ คิว เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ สมมติฐานนะครับ เราตั้งว่าคนนี้เนี่ยน่าจะมีคะแนน ไอ คิว แตกต่างจากปกตินะครับ คือคอร์สอาจจะได้ผลในทางไม่ดีก็ได้นะครับ คือมีทั้งเราจะทดสอบทั้งผลดีและผลไม่ดีนะครับ เผื่อเอาไว้ สมมติฐานเราตั้งบอกว่าประชากรปกตินั้นสมมติไม่ใช่สมมติฐาน สมมติว่านะครับ ประชากรปกติมีคะแนน ไอ คิว เป็นโค้งปกติ มิวเท่ากับ หนึ่งร้อย ซิกมาเท่ากับ สิบห้า นะครับ คำถามก็คือว่าโอกาสที่จะเจอคนปกติมีคะแนน ไอ คิว ห่างจากค่าเฉลี่ยมากขนาดนี้มีสักเท่าไหร่นะครับ สังเกตนะครับผมใช้สองทางนะครับ ก็คือ เอช ศูนย์ มิวเท่ากับ ร้อย นะครับ แล้วก็ เอช หนึ่ง มิวไม่เท่ากับ ร้อย นะครับ เราก็ต้องวาดภาพ ของประชากรปกติออกมานะครับ โดยที่ให้ alpha level เท่ากับ จุดศูนย์ห้า เอช ศูนย์ เท่ากับ ร้อย มิวเท่ากับ ร้อย นะครับ แบ่ง ไอ คิว ออกเป็น สอง ด้านนะครับ ทั้ง ไอ คิว สูงและ ไอ คิว ต่ำนะครับ critical region ก็จะมีด้านละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ค่าวิกฤตนะครับ เท่ากับลบจุดลบหนึ่งจุดเก้าหก กับ หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ ซึ่ง ตัว C นะครับที่เราคำนวณได้นะครับ ตกอยู่บริเวณนี้นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ จะสังเกตว่าค่า C นั้นอยู่นอกบริเวณวิกฤตนะครับ เราจึง fail to reject null hypothesis แล้วก็พูดว่าเราไม่สามารถสรุปได้ว่านักเรียนที่ผ่านคอร์สนี้มีคะแนน ไอ คิว แปลกกว่าคนทั่วไปหรือไม่นะครับ